ก้านคอไปครับยึกยักยึกยักคุกขวาเบียดเข้าไปมาซ้ายตรงครับแสนเชิงสองหมัดนะครับขอเสนอคู่มวยระหว่างหนูโพธิ์ดำครับจะปะทะโอ๊ตคอลายครับในศึกกาลครั้งหนึ่งไฟท์ซีซั่น2นะครับ by โค้กซีโร่ครับ ฝ่ายขาวครับจากสมุทรสงครามครับหนูโพธิ์ดำ ส่วนฝ่ายดำนี่พระพุทธบาทนะครับสระบุรีครับ ขยับเข้าหาโอ๊ตคอลาย มาทุกขวาไปครับโอ๊ตคอลายนี่39ปีนะครับส่วนหนูโพธิ์ดำ43ปีแล้วครับ ส่วนสูงเท่ากันครับหมัดขวาไปครับ170เซนครับถีบยัน เบียดเข้าหาครับ โอ๊ตคอลายนี่ฟิตซ้อมอยู่ค่ายภูมิประกันนะครับหรือค่ายลูกพระบาทเดิมครับเตะหลุดไปครับจังหวะนี้ เบียดเข้าหา หยึกยักล่อหลอกอยู่ครับโอ๊ตคอลายสับล่างมาไม่โดนครับ ดูว่าความเป็นมวยจะอยู่ที่โอ๊ตคอลายนะครับ ก็ไปส่องฟอร์มการฟิตซ้อมมาแล้วซ้อมอยู่ค่ายภูมิประกันนะครับก็มีการบวกหมัดครับและฉากออก มีการออกอาวุธเป็นชุดนะครับในการล่อเป้าวับถีบยันครับโอ๊ตคอลาย การเคลื่อนไหวก็ดูว่าดีกว่านะครับ ขยับเข้าหาเบียดเข้าไปครับฟอร์มหลังของหนูโพธิ์ดำครับก็แพ้กับก้านคอไปครับ เต็มๆนะครับแต่ยังไม่ลงครับ ฟอร์มหลังของหนูโพธิ์ดำนะครับก็แพ้กับมานาโคราชครับกระแทกยับหมัดขวางโอ๊ตคอลายใช้ยุทธวิธีตีหัวเข้าบ้านแล้วสับล่างครับ ดูครับทำและฉากหนีนะครับโอ๊ตคอลาย ชิงทำแล้วถอยครับขยับขยับยังไงครับโอ๊ตคอลายยึกยักยึกยักคุกขวาไปครับ หนูโพธิ์ดำยังไงหมัด1-2ไปครับโอ๊ตคอลาย ดูครับ movement มันต่างกันนะครับการเคลื่อนไหวมันต่างกันนะครับ จังหวะที่โอ๊ตทำนี่ฉากออกทันนะครับแต่หนูโต้ไม่ทันนะครับแข้งซ้ายวางไปครับโอ๊ตคอลาย หนูโพธิ์ดำก็ฟิตซ้อมอยู่ค่าย ไฟขับครับไฟขับแม่กองนะครับขยับเข้าหา เบียดเข้าไปยังครับหลังพิงเชือกเลยครับโอสับล่างไม่โดนครับ ยังไงครับหุกขวาก็ไม่โดนครับเบียดเข้าไปมาซ้ายตรงครับเรียบร้อยครับ มาซ้ายตรงนะครับเต็มปลายคางครับหมัดนี้ต่อยได้แม่นเลยครับกรรมการก็ยุติการชกไปครับ เจอซ้ายตรงตาค้างเลยนะครับหนูโพธิ์ดำ ก็ไม่เหลือครับเดี๋ยวมารอชมจังหวะภาพช้านะครับโดนทั้งก้านคอนะครับแล้วก็โดนหมัดไปหลายขนาดนะครับ ขยับเข้าหาก่อนหน้านั้นนะครับแข้งซ้ายก้านคอไปครับเนี่ยครับ และจังหวะนี้ขยับเข้าหาครับ หยิกยักล่อหลอกนะครับ ดูครับ ชั้นเชิงดีกว่าครับหมัดขวาฮุกไปครับเต็มหน้านะครับดูครับหยิกหลอก2ทีแล้วฮุกขวา โตไม่ทันครับหมัด1-2ไปครับโอ๊ตคอลาย เดี๋ยวมาดูจังหวะนี้ครับฮุกขวาไม่โดนครับ ซ้ายตรงทิ่มไปครับหัวฟาดพื้นนะครับ ดูครับฮุกขวาไม่โดนแต่ซ้ายตรงไม่เหลือครับ ก็ไม่ไหวนะครับฟื้นครับหนูโพธิ์ดำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ